เราไม่ได้มีแค่พื้นที่ที่ดีครับ แต่เรานำไปสู่ในเรื่องของการเอาเอาเรื่อง biotechnology ครับ เราเลยจึงทำสิ่งที่เรียกว่าตากซีรีส์ขึ้นมา โดยที่มีอุปกรณ์สำคัญเนี่ยสามส่วนครับ อันแรกคือเราเอาในเรื่องของ บี ซี จี Technology เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่ม Bio เนี่ยเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการจัดการแปลงเกษตร อันที่สองเลยคือว่า แม้แต่เศษที่มันเกิดขึ้นในในระบบครับ เราจะนำ Biotechnology เนี่ยไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่ สุดท้ายก็คือมันก็เป็นเรื่องของการนำไปสู่เรื่องกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่เอาเรื่องราวของเทคโนโลยีชุมชนนะครับ แล้วก็เรื่องราวของกาแฟเนี่ยมามานำไปสู่เรื่องของความน่ารักของพื้นที่ในแต่ละที่ที่มีความหลากหลายไม่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็เชื่อมโยงครับกับทั้งในแง่ของเครือข่ายนักวิจัยระดับโลกนะครับนักท่องเที่ยวหรือ กลุ่มคนที่รักกาแฟนะฮะจากทั่วโลกให้มา เจอเราครับ